ผม
จะมีใครกันบ้างนะคะที่จะมาเป็นผู้ตัดสินค่ะให้กับทั้งหกท่านของเรานะคะสำหรับท่านแรกนะคะคือคุณประมาณตันติวิทยากรค่ะ
ครับผม ครับผมตบมือหน่อยครับ
ค่ะและท่านต่อไปนะคะคุณสมหวังโตรักตระกูลค่ะ
ครับผมตบมือหน่อยครับ
ขอเสียงปรบมือให้ท่านด้วยค่ะ และท่านต่อไปนะคะเป็นพี่จากสื่อนะคะจากนิตยสารแบรนด์เอทนั่นเองค่ะคุณวราพรเจียมเรือนค่ะ
ครับผม ตบมือหน่อยคร
อยู่ด้านบนเลยันะคะ
บอยู่ด้านบนนะครับพี่คนที่สวยน่ารักน่ารักนะครับ
ใช่แล้วค่ะและที่สำคัญขาดไม่ได้เลยนะคะกับคณะกรรมการทั้งสี่ท่านนั่นคือน้องๆของเราทั้งสี่คนนั่นเอ
ครับปรบมือหน่อยครั
ง กับน้องเฟรมน้องเต๋าน้องคชานะคะและน้องโซ่ค่ะจะมาเป็นกรรมการให้กับเรานะคะไอ้ว่าตอนนี้เชื่อว่าทุกคนคงอยากจะเห็นแล้วนะคะว่าใครที่เป็นผู้เข้ารอบของเราทั้งหกท่านค่ะถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มกันทั้งหกท่านท่านแรกก่อนเลยนะคะ
บ ครับผม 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 ท่านแรกนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ คุณน้าโหน่งนะครับ
นิ้งโหน่งหรือเปล่าคะ ขอเชิญน้องนิ้งโหน่งค่ะ
อ๋อนิ้งโหน่งครับโทษนะครับ นิ้งโหน่งนะคร
มาเลยค่ะมาเลยัค่ะ
บ ต่อไปนะครับขอเชิญนะครับ
คุณมิ้นค่ะมาเลยค่ะ
คุณมิ้นครับขอเรียนเชิญครับ ต่อไปเลยนะครับขอเรียนเชิญคุณบอสครับผม
คุณบอสคุณบอส
คุณบอสนะฮะ
โอ้โห
ต่อไปเลยนะฮะขอเรียนเชิญพี่แอนนะฮะ
พี่แอนพี่แวนใช่ไหมคะ
พี่แอนหรือ พี่แวน
พี่แวนค่ะเชิญเลยค่ะมาเลยค่ะ
ขอประทานโทษด้วยนะฮะ ครับผม
ต่อไปนะคะขอเชิญ หนูมินค่ะ
หนูมีนครับขอเรียนเชิญนะครับ
หนูมินมาเลยค่ะ โอ้แต่ละคนเด็ดๆทั้งนั้นเลย
และคนสุดท้าย
คนสุดท้ายค่ะขอเรียนเชิญป้าเพนสีค่ะ
ครับผม ขอเรียนเชิญครับ ว้าวว้าวตบมือให้ทุกคนนะครับ
โอ้ เป็นยังไงล่ะยิบเก๋ยูเรกามากเลยนะคะ
เดี๋ยวขอแทรกตัวไปข้างล่างดีกว่า
ต้องบอกว่าแต่ละคน ต้องบอกว่าแต่ละคนเด็ดๆทั้งนั้นเลยนะคะน้องเกมค่ะ
ครับผม
มากันแบบโอ้โหจัดเต็มจัดแน่น
ครับผม
สมกับธีมของเราในวันนี้ธีมลูกทุ่งนะคะอ่ะสัมภาษณ์ที่คนแรกกันก่อนเลยแล้วกันนะคะน้องนิ้งโหน่ง
ครับ ครับผม
เดี๋ยวน้องโหน่งขอขยับมาด้านนี้เลยค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ
อ่ะให้นิ้งโหน่งตั้งชื่อชุดชุดนี้หน่อยค่ะ
แซ่บบอ
แซ่บบอ
แซ่บบอ แซ่บบอ แซ่บอะไรเป็นแรงบันดาลใจคะสำหรับชุดนี้ค่ะ
อ่าแล้วก็
อ่า present นิดนึงนะครับเพราะเดี๋ยวมีให้คะแนน present ด้วยนะฮะ
ก็ชุดนี้นะคะก็ คือแบบเป็นไปเที่ยวทางอีสานอะไรอย่างนี้แบบดูโรงแรมดูอะไรอย่างนี้เลยแบบได้แรงบันดาลใจมาครับ
ครับ ครับผม น่ารักจริงๆโอเคเลยอ่ะ
ก็แบบว่าอยากได้แบบความไฮโซ เรามีข้างหลังครับ
อ่าไฮโซด้านหลังด้วยนะฮะ
พร้อมกับมุ้งเบาๆเล็กๆ
อ่าเบาๆเล็กๆนะฮะครับผมครับขอบคุณครั
โอเคค่ะขอเสียงปรบมือให้น้องนิโหน่งด้วยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตน้องนิโหน่ง
บขอบคุณครั บ ครับผม
รอพักด้านนี้แกค่ะ
ครับผมต่อไปนะครับ
ต่อเลยเป็นพี่แวนแล้วกันนะคะ พี่แวนเชิญเลยค่ะ
ครับผมขอเชิญครับ
สวัสดีค่ะ ชุดนี้ชื่อชุดว่าอะไรคะพี่แวนคะ
ชุดนี้คือน้องโซ่เขาบอกว่าใจสั่งมาสำหรับพี่คือเมียสั่งมา
present ชุดหน่อยครับ present ชุดหน่อย เอาเลยครับ
ชุดนี้คือเจ้าคุณปู่ครับ สำหรับผมนี่คือว่า
ครับผม
บรรพบุรุษครับเป็นฝรั่งครับ
ครับ หมดยังครับ present โอเคครับขอบคุณนะครับปรบมือหน่อยครั
ครับผม ครับผม
ขอบคุณพี่แวนด้วยค่ะ
บครับผม
ถัดไปเลยนะคะ น้องน้องมินใช่ไหมคะขนาดน้องมินเลย
ครับ น้องมีนก่อนนะครับ
น้องมิน โอ้ เดี๋ยว
เสียงกรี๊ด
เดี๋ยวอันนี้ขอได้ไหมได้ถุงอันถุงอันนี้ <laughs> ไม่ได้ด้วย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เขาเอามาจากอีเอามาฝาก
เอามาฝาก เอามาฝากใครนะคะเอาฝากใครนะคะ
เอามาฝากพี่เต๋าอะ
เต๋าเต๋าพี่เต๋าคะน้องเอามาฝาก เดี๋ยวเดี๋ยวให้ตอนท้ายไหม
มีสแตมป์ให้คชาด้วยค่ะ
<laughs>
เอาซิ
ได้ใจจริงๆเอาสิ
เอาซิ
ได้ใจจริงๆครับผมแล้ว
อ่ะน้องวินคะบอกชื่อชุดหน่อย
present ด้วยนะครับ
ชุดนี้นะคะ ชื่อว่าสกอตเกินค่ะ
อะไรนะครับอะไรนะครับ
สกอตเกิน
สกอตเกิน
ใช่
โอเคครับพี่อา present ชุดหน่อย
สวยเกินไปเลย
present ชุดหน่อย
ชุดนี้นะคะ ได้แรงบันดาลใจมาจากพี่เต๋าค่ะ เพราะว่าลูกทุ่งมาก พี่เต๋าหน้าลูกทุ่งอะค่ะ
อ่าโอเค
แล้วก็อยากบอกพี่เต๋าว่ารักหมดใจค่ะ
อ่า ขอบคุณครับปรบมือหน่อยครับ
อ๋อ มากันสุดฤทธิ์เลยนะคะ
ครับผมต่อไปเลยนะฮะ
ขอเชิญคุณบอสค่ะ
คุณบอสครับ ครับผม
ชื่อชุดแล้วก็ present ด้วยค่ะ
ครับผมชื่อชุด
ก็ชื่อชุดก็ชื่อว่า Ver
ว้าวอ่าครับ
ก็
present ชุดเลยครับเต็มที่
อาจจะอาจจะดูแบบคนแบบอาจจะดูไม่เหมือนคนอื่นเขา
ครับผม
เราเป็นไฮโซบ้านนอกเหมือนกันแต่เราเป็น
ครับ
หางเครื่อง
ห่างเครื่อง
อ่ะเราเป็นหางเครื่องลูกทุ่งวงใหญ่อ่า
โอ้โห ครับ
หางเครื่องเราก็ต้องวิบวับนิดนึง
ครับผมจัดเต็มจัดเต็มจริงๆ
ต้องต้องมีท่าเลยนะ
โชว์โชว์นิดนึงได้ไหมครับ
อ่ะต้องต้องต้องมีท่านะหางเครื่องต้องมีท่านะ
อ่าโชว์นิดนึงโชว์นิดนึงอ่าครับครับผม โอเค
ไงล่ะมีท่าด้วย
ครับขอบคุณนะครับปรบมือหน่อยครับ
ถัดไปเลยค่ะหนูมินค่ะหนูมิน
ครับผม อ่าหนูเมย์
โอ้โหแต่ละ คนนี่มันแน่นนะ
ไม่ยอมไม่ยอมแพ้
เดี๋ยวเดี๋ยวในนี้มันใส่อะไรมา
เอาสิ
มันคือของว่างค่ะ
ของว่าง
ใช่ค่ะ เอามาฝากทุกคนเลยค่ะ
ของว่างครับผม
ชื่อชุดนะคะตอนแรกหนูตั้งว่าหนูมินอินเตอร์ค่ะ
ชื่อชุดครับผม อ่า
ใช่แต่ตอนนี้เปลี่ยนแล้วค่ะ
ครับผมเปลี่ยนเป็น
เห็นพี่คชาบอกว่าตามหาทองกวาว
อ่า
หนูเป็นทองกวาวให้ก็ได้
อ่าฮะอ่าฮะ
โอเคว่า ใจร้ายอะกลับบ้านแล้ว กลับบ้านฟ้องแม่ด้วย
เอาสิเอาสิ อ่า
ใจร้ายอ่ะ
พี present ชุดหนึ่ง present หน่อย present หน่อย
ค่ะ present อะไรดีคะนี่ก็มีผ้าถุงแล้วก็เสื้อคอกระเช้านะคะ ตอนแรกใส่ไม่ได้มันหลวม
ครับผม อ่าครับแล้วทำไงครับ
เอาเข็มกลัดปิด ดัดไม่ได้ไม่มี
ครับผม
คะ
ดูดูที่เก็บดูที่เก็บไปไป
ไม่ใช่ค่ะมันคือที่ดามหลังค่ะนะคะ
อ่าดูดูดูโอ้โห
เปิดอย่างนี้ค่ะนี่
อ่า
พี่คะฝากไมค์แป๊บนึง ถ้ามีเก็บตามหลังด้วย เดี๋ยวหลังค่อม เดี๋ยวหลังค่อมต้องดามเอาไว้ คุณแม่บอกว่าต้องดามไว้แบบให้หลังตรงๆ จะได้แบบ
อ่าฮะ
บุคลิกภาพดีค่ะ
อ่า รู้รู้สึกว่าคนนี้นี่เสียงกรี๊ดจะเยอะพิเศษนะครับ
สุดจริงๆเขามีเขามีลูกเล่นแพรวๆนะเดี๋ยวขออนุญาตไปพักด้านข้างก่อนนะคะ
ฮะ ใช่โอเคปรบมือหน่อยครับปรบมือหน่อยครับ ครับผมต่อไปนะครับขอเรียนเชิญครับผมพี่
พี่เป็นสีค่ะ
พี่เป็นสีครับ ครับผม เอาเอาเอาไปข้างหนึ่งเอาเอา ครับผม ครับผม นิดนึงครับใกล้ๆอ่าสบายสบายสไตล์ชาวบ้านครับผม
ชุดสบายสบายสไตล์ชาวบ้าน
อ่า
ค่ะลมเย็นนะคะ
ครับผม
ใส่แล้วก็สบายสบายตากแดดตากลมก็ ทนแดดทนฝน
คร
หมวกัเนี่ยก็ใช้ได้ทั้งกันแดดกันฝนอย่างเงี้ยค่ะก็ใช้ได้ทั่วๆไปก็เป็น
บ ฮะ ครับผม <laughs> ครับมีโชว์ไหมมีโชว์เล็กๆน้อยๆไหมครับมีไหมมีเต้นไหมมีเต้นเหมือนเมื่อกี้ไหมว่าวับแวมแวมไหมครับ
อย่าเลยค่ะเดี๋ยวน้องๆไม่เกิดค่ะ
อ่า
ขอบคุณพี่เพ็ญศรีมากเลยนะคะ
เดี๋ยวเชิญ
เลยค่ะ
ครับผมมือพี่เขาหน่อยครับ ครับผม
ต้องบอกว่าแต่ละคนสุดจริงๆเลยนะ
ไม่ยอมกันเลย
คณะกรรมการนี่แบบตัดสินใจยากเลยนะคะว่าไม่รู้จะให้ใครเป็นผู้ชนะนะ
ครับผม
อ่ะแต่ว่าตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราให้ทั้งหกท่านไปพักก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาประกาศผลกันว่าใครเป็นผู้ชนะนะคะและสำหรับในช่วงนี้ค่ะจะเป็นในช่วงของการตัดสินนะคะผลการประกวดการจัดบอร์ดให้ความรู้
ครับ ประกาศผลครับผม ครับ ครับ
ปันรักปันรู้มุ่งสู่
ปันรู้สู่
เอ
เออี
อีซี
ซี ครับผม
ขอตัวแทนทั้งหกบ้านด้วยนะคะ
ขอตัวแทน ทั้งหกบ้านนะครับ
ใครที่รู้ตัวเป็นตัวแทน
ขอเรียนเชิญเลยนะครับ เรียนเชิญเลยนะครับตัวแทนหกบ้านนะครับมาเลยครับ หกบ้านนะครับ
มีทั้งหมดมีบ้านใครบ้างมีบ้านเต๋าบ้านเต๋าคชาแล้วก็บ้านโคตรเดี่ยวเต๋าคชา
ครับผม ครับบ้านเฟรมบ้านโซ่แล้วก็
มีบ้านเฟรมบ้านโซ่ บ้านเต๋าคชา
ครับผมขอขอตัวแทนเลยนะฮะตัวแทนนะฮะมาเลยครับผม
อ่ะมาเลยค่ะตัวแทนทั้งหกท่านนะคะ
เดี๋ยวเราจะมาฟังประกาศผลนะครับที่พวกพี่ๆน้องๆได้ร่วมแรงร่วมใจกันสร้างนะครับ
บ้านเฟรมมาแล้วอีกห้าบ้านบ้านโซ่อยู่ไหน
อีกห้าบ้านฮะอีกห้าบ้าน
บ้านโซ่บ้านคชาอยู่ไหนคะ
อยู่ไหนฮะ ตอนนี้
รอด้านข้างเลยนะคะเดี๋ยวรอด้านข้างเลยค่ะรอด้านข้าง
ตอนนี้มา โอเคฮะได้ฮะได้ฮะ
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขยับไปด้านโน้นก่อนขยับหาพี่ทีมงานนิดนึงค่ะ
ครับผม บ้านบ้านหนึ่งมาหนึ่งก็ได้มาสองก็ได้นะฮะ
อ่าเดี๋ยว
ครับผม มาช่วย
ขอหนึ่งคนเท่านั้นนะคะขอทีมละหนึ่งคนนะคะ
ขอหนึ่งคนดีกว่าขอหนึ่งคนดีกว่า ครับผม โทษครับขอหนึ่งคนดีกว่าครับผมบ้านเต๋า
ขอทีมละคน
ครบยังเอ่ยครบยังฮะ
เดี๋ยวขยับไปด้านโน้นนิดนึงค่ะขอเว้นเวทีตรงกลางไว้นิดนึงนะคะ
สองสี่ หกเจ็ด
เช็คชื่อก่อนเช็คชื่อ
เช็คชื่อเช็คชื่อก่อน พี่อุ้มครับ
เกินไหมคะ
เรา โอเคไหมครับ
โอเคครบนะคะเดี๋ยวขออนุญาตขยับไปด้านนู้นหน่อยได้ไหมเอ่ยขอเว้นเวทีตรงกลางไว้นิดนึงค่ะ
ครับผม ขยับนิดนึงนะฮะ ครับผม
โอเค
ครับผม
อ่าสำหรับรางวัลแรกนะคะจะเป็นรางวัลที่เป็นรางวัลชมเชยนะคะ
ชมเชยครับผม
ซึ่งรางวัลนี้เรามีชื่อรางวัลว่า
สวยเนียบเรียบไปหมดนะฮะ
มันสวยแล้วมันก็เนียบนะแต่มันเรียบไปหมดเลยจริงๆนะคะ
ก็คือ ครับผม แต่แต่ผมดูลึกๆแล้วผมว่าน่ารักนะครับสวยด้วยอ่า
ค่ะ
ครับผม
และและรางวัลนี้ค่ะได้แก่
ได้แก่ เชอะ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 ได้แก่ครับบ้านเฟรมครับผม ครับ
บ้านเฟรมด้านไหนคะ เดี๋ยวขอ
เดี๋ยวให้น้อง
เดี๋ยวขอทั้งสี่คนเลยค่ะเป็นผู้มอบรางวัลนะคะ
สี่คนเลยนะครับขอให้น้องสี่ ครับผม
เดี๋ยวขอด้านบนเวทีเลยค่ะ อ่ะโอเค ด้านล่างนะคะ
ครับผมเดี๋ยวขอน้องๆสี่คนนะครับมอบรางวัลนี้เลยนะครับ สวยเนี้ยบเรียบไปหมดนะฮะ
เดี๋ยวเราต้องขออนุญาตหนีขึ้นมาอยู่ด้านบนก่อนนะคะ
ครับผม
พื้นที่เล็กนิดนึง เดี๋ยวคุณพี่เพิ่งไปนะคะ เดี๋ยวรอด้านข้างก่อนนะคะ
ครับผม
รางวัลต่อไปค่ะ เป็นรางวัลชมเชยเช่นเดียวกันนะคะสำหรับรางวัลนี้มีชื่อรางวัลว่าจัดแน่นจัดเต็มใส่ไส้เยอะ
จัดแน่นจัดเต็มใส่ไส้เยอะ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  รางวัลนี้นะครับข้อมูลเชิงคุณภาพนะครับและการตกแต่งนะครับจัดมาแน่นเลยนะฮะแล้วก็
ตกแน่นเพียบเลยค่ะ
ใช่ครับแต่ไม่เป็นไรครับยังไงก็สวยนะครับ
ถูกต้องนะคะและรางวัลนี้ค่ะได้แก่
ครับผม ได้แก่ แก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 
บ้านที่
บ้าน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 
มีรถทัวร์มาค่ะ
บ้านโซ่นะครับ ครับผมได้รางวัลนะครับจัดแน่นจัดเต็มใส่ไส้เยอะนะครับแต่ก็น่ารักนะฮะ ขอบคุณนะครับรางวัลต่อมานะฮะ รางวัลชมเชยเหมือนกันนะฮะ โลกสวยด้วยตัดแปะนะฮะเทคนิคขั้นสูงมากนะครับเป็นการจัดวางนะครับฟอร์มโค้ชชั้นสูงนะฮะเน้นการตัดแปะอย่างเดียวนะครับ เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าใครเน้นตัดแปะกันมากที่สุด
เหมือนเขาจะรู้ตัวด้วยนะ
นะครับแต่แต่ที่ตัดแปะไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับน่ารักสวยครับ
สวยนะ ใช่ค่ะ
อ่านอ่านทุกอย่างรู้เรื่องนะครับ
ค่ะ
ครับผม
รางวัลนี้นะคะได้แก่บ้านคชาค่ะ
ป้าชาครับ
คชาเป็นคนมอบเลยนะคะ
ครับผม ถ่ายรูปนิดนึงนะครับ
ยังมีอีกสามรางวัลนะคะ
เราต้องมาลุ้นนะครับว่ารางวัลที่หนึ่งจะเป็นบ้านไหนนะครับ
ใช่แล้วนะคะ
ครับผม
ต่อเลยแล้วกันค่ะ
ครับผม
รางวัลต่อไปนะคะเป็นรางวัลชนะเลิศอันดับสองค่ะ
ครับ ครับรองชนะเลิศอันดับสองนะครับ ชื่อนะครับชื่อรางวัลนะครับสวยแจ่มแหลมเลยอ่านะครับได้แก่บ้าน ได้แก่บ้าน บ้านเต๋าครับผม ขอเชิญ รับรางวัลเลยนะครับ
เหลืออีกสองบ้านอีกสองบ้าน
โอ้โหตื่นเต้นแล้วตื่นเต้นแล้วตอนนี้นะฮะ
เรามาลุ้นกันว่าใครจะเป็นผู้ชนะนะคะ
ใช่แล้วครับ
เดี๋ยวอ้อจะขออนุญาตประกาศรางวัลเป็นผู้ชนะเลยนะคะ
ดีครับผม
นั่นก็หมายความว่าบ้านชื่อบ้านที่อ้อบอกเป็นบ้านต่อไปนี้จะเป็นผู้ชนะนะคะ แล้วชื่อที่อ้อไม่ได้เป็นคนเอ่ยถึงนะคะ
ครับผม
จะเป็นรองชนะอันดับหนึ่งนะคะ
ครับผม
ค่ะและรางวัลผู้ชนะของเรานะคะ ชื่อรางวัลของเราชื่อว่าอลังการมโหฬารตะการ
มโหฬารตะการตับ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 นะฮะ
ให้ความรู้สาระแน่นเปี้ยแล้วก็สวยงามมากๆบอกว่าอลังการมโหฬารมากๆเลยนะคะรางวัลนี้
ครับผม ครับสวยจริงๆครับผม
ใช่แล้วค่ะ
ครับ
และผู้ชนะนะคะวันนี้รางวัลที่ได้นะคะได้แก่ทีม
ทีม
ทีมไหนทีมไหน
ทีมไหนครับทีมไหน ทีมไหนเอ่ย
ได้แก่ทีมโคตรเดียว
ครับผม นั่นก็คือรางวัลชนะเลิศนะครับ บอร์ด เอ อี ซี นะครับ
และนี่คือรางวัลชนะเลิศของเรานะคะนั่นก็หมายความว่า
ครับผม
บ้านเขาคชาก็จะได้รับรางวัลที่สองไปนะคะสำหรับรางวัลที่สองของเราก็เป็นรางวัลหล่อสุดๆสะดุดใจนั่นเองนะคะ
ครับผม สะดุดใจนั่นเองนะครับ ขอบอกไว้ก่อนนะครับทุกบ้านทำมาดีแล้วนะครับสวยงามมากนะครับรางวัลที่ให้ไปนะครับ
อ่ะขอ
ครับผม
อีกหนึ่งบ้านค่ะขอ ขออีกบ้านหนึ่งค่ะบ้านเต่าคชาค่ะเป็นรางวัลที่สองนะคะ
ครับผม ครับ บ้านบ้านนี้ก็ไม่แพ้กันนะครับ
เขาบอกรอสุดๆสะดุดใจเลยด้วย
รอปุดปุดสะดุดใจนะฮะ
อ่า